นี่ไมโครจก หลุมเอาเฟืองใส่ทุกคน เป็นรูมเป็นรูมไปพูนแหละ อันนี้ก็ว่านปุยเป็นโค้ง ยาวเหยียดลูกหลานยาวเหยียดโอ้น กำลังควร พูดแหละเทิงพูดแหละ ใหญ่มากยาวมากทุกคน เลดให้ดูเป็นขั้นเป็นตอน เดี๋ยววันนี้ก็คงเสร็จแหละ กบกบแล้วก็เอานั้นใส่ เดี๋ยวก็ว่านปูนหน้า หน้าอันนั้นมัน วันนี้ก็สี ให้โคเล็กเข้ามา ฝังแปบ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน วันนี้ก็สิมาอัปเดต การเปลี่ยนแปลง ของที่อันทำงานเนาะ นี่แหละทุกคนไมโครตรงนั้นจกเสร็จแล้วนะคะกำลังกบ ทำโคนนั่นแหละ อ่า ทีนี้ก็ไปดูตัดหญ้าลูกหลาน กองหญ้าบ่ค่อยนั่นลูกหลาน โอ้ย เบื้องต้นอันนี้ลูกหลานนี่ อันนี้ก็สิอันนี้เวลาออกดอกไปพัดได้เด้อ งามขนาดมาตัดอันนี้เลยคน ต้นมากไง เอายอดมันไปต้มกินได้นะคะทุกคนเนี่ย ต้มกินได้ จิ้มน้ำพริก ก่อน สองหนุ่มไปทางพูนตัดหญ้า สองหนุ่มสองมุมสามหนุ่มสามมุม นี่ลูกรีวิว ตัดหญ้ากันลูกหลานที่ตัดแปลงนี้นะคะ พูนรอบๆคนปู ปูเอ้ยปู ตอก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 แล้วกำลังซ่อมเครื่อง ซ่อมเครื่องตัดเครื่องตัดไม่เข่าหรือว่าพัง เป็นไงพ่อเครื่องพังหรือไง ตัดไม่เข่า นี่แหละ ตัดหญ้านี่แหละทุกคน ตัดหญ้าค่ะ รอบๆ ไหนครับ นี่ นี่ทุกคน กำลังซ่อม ตัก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  เลยตัดไปที่นลูก สามคน สามหนุ่มสามมุมมาตัดหญ้าวันนี้นะคะ นี่รอบๆบรรยากาศลูกหลาน ให้ลูกหลานได้ดู วิว หญ้าเต็มตึงเลย ตัดแล้วก็สิได้เอาทุเรียนลง สองหนุ่มสองมุมไปตัดมูน สองหนุ่มสองมุมใส่อยู่ชั่วเกียกกวกเกียกกวกเกียก แล้ว ทางคนก็โรยปูนโรยอะไรเสร็จแล้วลูกหลาน เก็บมาทุเรียนลงนั่นน่ะ เสร็จรอบๆเนี่ย ที่ทางโอ้ยกว้างขวางลูกหลาน งานอลังการเท่าแก่คันเพิ่นได้ทำอะไรโอ้ยทำใหญ่ทำโตนะคะทุกคน ทำเอาหมดเลยนี่แหละ อันนี้เป็นพามตัวนี้นะยังไม่หมดทุกคนเท่าแก่อันพามเพิ่นเยอะ สามพามนั่นแหละสิเอาสิทำหมดเลยทำทุเรียนหมดเลยนะคะ ยังมีสวนอยู่วังประดูอีกทุกคนสวนที่ย่าไปถ่ายถ่ายดูเลยแหละงามทุเรียนเนี่ยโอ้ยบอกว่า คันคันว่าโมก็ว่าโมนะคะทุกคน สวนทุเรียนอยู่วังประดูนะงามสวย ทุเรียนโบเขาว่า รับดึงนะคะทุกคน วิวดี ทุเรียนก็งามนั่นแหละ ที่ไปรีวิวให้เบิ่ง อันนี้เพิ่งก็สิทำไปนั้นแหละทำสูตรได้สูตรมาใหม่
ผมบ่ได้ตายกำลังปรุงหลอดใหม่
อะไรพ่อ
โอ้โหน้ำมันแห้งก็รอเดี๋ยวมันตาย
นี่ก็สิเป็นคู เป็นร่องระบายน้ำ ปุดเลยยาวไปทางพูนนะคะทุกคน ใหญ่มากที่เยอะ มาทำมาที่แล้วทุกคน ลงบดอันทุเรียน อยู่วังประดูน่ะเป็นพันต้นทุกคนสวย แต่อยู่นี่ก็โอ้ก็สิเยอะคือกันลูกหลานเยอะมาก ถ้ามันปลูกเป็นอันนั้นขึ้นมาอันนี้ก็ทดลองปลูกไปแล้วเนี่ยสามสามต้นทุเรียนคู่ ถ้ามันโตขึ้นมานะโอ้ย ใหญ่โต เยอะแยะ <laughs> ยาว่าเยอะแยะ โอ้ย ทุเรียนบัทุเรียนเป็นราคา ราคาแพง สองหนุ่มสองมุม ไปกินน้ำ พักร้อนด้วยกัน ทำทำใหญ่ ที่เยอะลงทุเรียนเต็มหมดเลย เนี่ยเขาแก้บนหญ้าอยู่ใจดีนะคะทุกคน ใจดี เบิ่งแยงลูกน้องเลยโอ้ยยันแต่บริยูบริกิน รีวิวอัปเดต สวยงามทุกคนวิวบรรยากาศดีๆฝากพี่ฝากน้อง กันจ้า สวยงามงาม นี่ก็ลดลงไปข้างล่าง ใส่แล้วตรวจตรวจตรวจเลย แวนแลนแลนแอน สะอ่อนต้นอันนี้ลูกหลาน งามงาม โอ้ นี่ เปลี่ยนใบ ใบอันนั้น มัน บุเข้า ต้องผลใหม่ งามงามลูกหลานเด็ดเอาไปต้ม เอาไปลวกได้นะคะทุกคนถ้าดอกมันออกมาเราไปพัดใส่ไก่ พัดอันใส่ไข่ลูกหลานโอ้ยแซ่บแซ่บเนี่ย ยอดเบิ่มเบิ่มเลย ด้านทางนี้ก็เต็มตึงเลยลูกหลาน กำลังสีออกดอกก็มี เต็มเลย ด้านทุกคนก็ ลูกหลาน เขียวปึ๊ดเลย นี่แหละรีวิว ตัดการไป สองหนุ่มสองมุมตัดแจ่พูน <laughs> หนุ่มนี่มาตัดแจ่นี่ ร้อนไหมพ่อร้อนไหม ร้อนก็พักก่อนนะคะ กินน้ำกินท่าก่อน แดดมันร้อน เหงื่อแตกพลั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 ก ตวนตวนตวน ตัดเป็นโคนเป็นโคนลูกหลาน เป็นโคนแล้วข้างล่างมันก็เต็มข้างล่างก็ขึ้นใหม่เต็ม เต็มตึ้งเลย หดน้ำยิ่งแตก งาม เอาทุเรียนมันลงมางามคือหญ้ายังก็ยังใคร เดี๋ยวน้องหน่อยหนึ่งเด้อลูกหลาน น้องเครื่องนิดนึงค่ะ ดูวิวรอบๆ สองหนุ่มยังพักกินน้ำ <laughs> มันร้อน ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาลูกลาหลานเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนทุกไลค์ทุกกำลังใจ เอฟ ซี ทุกประเทศนะคะ เมืองไทยเมืองลาวทุกเมือง ฝรั่งอังกฤษ Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much.